สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พระหฤทัยคอนแวนต์เสียใจหลังสูญเสีย ‘ครูเจี๊ยบ’ ยกระดับรักษาความปลอดภัยเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากเกิดเหตุสลดนางสาวศิรดาสินประเสริฐหรือ ‘ครูเจี๊ยบ’ อายุ 45 ปีครูสอนคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ถูกลูกหลงจนเสียชีวิตจากเหตุสองคนร้ายใช้อาวุธปืนและยิงนักเรียนช่างกลอุเทนถวายล่าสุดโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ออกประกาศระบุว่าจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ไม่ไกลจากโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์มีผลให้โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์สูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถและเป็นที่รักของนักเรียนและเพื่อนร่วมงานทางโรงเรียนและคณะผู้บริหารมีความเสียใจต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างสุดซึ้งทั้งนี้คณะผู้บริหารโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์มิได้นิ่งนอนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นทางคณะผู้บริหารได้ทบทวนและยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนเพื่อป้องกันและรับมือเหตุการณ์รุนแรงโดยได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ท่าเรือและสน.ทุ่งมหาเมฆเข้ามาเฝ้าระวังความปลอดภัยในพื้นที่โดยรอบและจากเหตุการณ์นี้โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ได้ดำเนินการติดต่อผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆมาให้ความรู้เสริมสร้างทักษะการป้องกันและวิธีรับมือต่อสถานการณ์และความรุนแรงเช่นนี้ต่อคณะครูบุคลากรนักเรียนทุกคนจะได้รับอบรมดังกล่าวในวันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายนในการนี้โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์จะเพิ่มความเข้มงวดในเรื่องของการเข้าออกโรงเรียนและทางโรงเรียนใครขอความร่วมมือจากผู้ปกครองและท่านผู้มาติดต่อประสานงานจึงขออภัยในความไม่สะดวกขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ